นะครับวันนี้เมนูข้าวผัดแหนมครับเพื่อนๆ เช่นเคยครับเชฟกระทะหลุด วัตถุดิบครับ นี่เลยเตรียมรอไว้แล้ว เครื่องปรุงครับไม่ยุ่งยากครับ แล้วก็จะมีผักคะน้า ครับมาใส่ผักกันเลยครับ ผัดผักคะน้ากับข้าวให้สุกนะครับ ก็ ชึบ เครื่องปรุงครับน้ำตาล พอประมาณครับพอประมาณ ผงชูรสเอาเล็กๆเล็กๆพอนะครับนิดหน่อย โอเค น้ำปลา พอให้หอมๆ อืม แล้วก็สำคัญครับ สำคัญเลย นี่เลยวัตถุดิบ วัตถุดิบสำคัญคือ แหนมครับ ใส่ลงไปเลย รอสักครู่ต้องเพิ่มแหนมอีกนะครับ เพิ่มแหนมอีกหน่อย เราหั่นพร้อมถุงเลยแหนมจะได้ไม่แตกนะครับเพื่อนๆ หั่นคาถุงเลย แหนมจะได้เป็นชิ้นสวยๆ ถ้ามีดไม่คมนะครับถ้ามีคมๆ ครับ ครับ ไปใส่เพิ่มเลยครับ ใส่หมดเลยนะเพื่อนๆอ่าชิ้นเลย แซ่บๆ เออใส่ดูก่อน โอ้ น่าทานมากครับเพื่อนๆ แค่เห็นแหนมนี่ก็สุดๆแล้วครับ เอา ใส่ให้หมด อีกหนึ่งชิ้น โอเค ตั้งกล้องไกลๆหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่เลย พอร้อนแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยครับเพื่อนๆ อึ๊บ ข้าวผัดแหนมแซ่บๆครับผม เรียกแขกเรียกแขกครับ เพราะว่า ใส่แหนมแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยเพราะว่าข้าวผัดร้อนอยู่แล้วนะครับ เรียบร้อยครับ ข้าวผัดแหนมครับ เชฟทำเองครับผม ทานข้าวกันครับ บ๊ายบาย